คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเค สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงนะ มาเจอกับเกมใหม่กันนะ Jack the GiantHunter นะ เป็นเกมใหม่ของ PG น่าจะเข้ามาเมื่อวานหรือว่าเมื่อคืนนี่แหละนะ เพราะว่าเมื่อวานตอนเย็นลุงยังเล่นอยู่ยังไม่เห็นนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาลองรีวิวกันดูหน่อยแล้วกัน มาดูในกลุ่มที่ว่ามีใครพูดถึงเกมนี้แล้วมั่งนะ ลักษณะในกลุ่มเช้านี้ที่เห็นอย่าง นี่น่าจะเป็นเกมใหม่ เอาเมื่อคืนนะ อย่างเอานะเบ็ด1 บาทก็มานะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองเล่นลองดูกันเลยดีกว่านะว่ามันจะเป็นยังไงนะ ถือว่าเป็นประโยชน์ของกลุ่มเลยนะ ข้อมูลแบบนี้บางคนตื่นมายังไม่ได้เข้าเกมมา ยังไม่ทันเห็นเลยว่ามีเกมใหม่นะ แต่พอดูในกลุ่มละ นี่แหละประโยชน์ของกลุ่มนะ มีกลุ่มกันยังคอมเมนต์แรกนะ เพื่อจะเข้ามาอยู่กลุ่มเดียวกันมา ดู info แป๊บหนึ่งก่อนว่ามันจะมีการ จ่ายหลักๆเลยเวลาลุงเข้ามาดูเกมใหม่ๆลุงชอบดูว่าตัวไหนจ่ายแพงนะ ยักษ์แพงสุดแล้วก็น่าจะเป็นพระเอกนะ เป็ดเกี่ยวอะไรด้วยเป็นตัวแพงอันดับ3ลักษณะคำนวณจากซ้ายไปขวาโอ้นี่ชอบนี่ชอบถือว่าชอบนะ ส่วนเข้าฟรีไม่รู้เป็นยังไงเดี๋ยวรู้เรื่องไปลองเล่นเลยดีกว่า ไปทุน 7,000 บาทอยู่เบ็ด30แล้วก็ไปเลย ปรับซ้ายไปขวาดูไม่ยากหรอก กรอบทองอะไรปกตินะมีกรอบทองอุ้ยกรอบทองค่อนข้างเยอะว่ะมาแล้วจ้าวายแถว2ไปต่อไหมอุ้ย คูณสะสมจากวายหรือว่าคำนวณวะเดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่ง มาโอ้โหตัวแพง อุ๊ยอุ๊ยมีเห็ดคืออะไรก่อนเฮียอยู่ดีๆมันมีแสงวุบวาบ วุบวาบ โอ้โหดอกนี้159 159บวก1บวก1ไอ้น่าจะเป็นกรอบทองเว้ย กรอบทองตัวคูณขยับ317สเก็ตนี่มากรอบทองมี1อันบวก1คูณจริงด้วยอุ้ย3 scatter เอ้าเกมนี้ใช้4เลยเหรอวะเฮียกูก็ดีใจมาคิดว่าจะติด เพราะว่าทำไม scatter มากันบ่อยเหลือเกิน1วายนะ ไอ้ถั่วนี่คืออะไรอ๋อถั่ว อารมณ์ประมาณแบบเกมกระทิงอ่ะ ไอเกมกระทิงก่อนหน้านี้ไอ้ไซอิ๋ว งอโค้งอ่ะที่กระบองมันยืดอ่ะ แต่ถั่วจะมายังไงวะเมื่อกี้ขอดูแป๊บหนึ่งถั่วถั่วคือ scatter วะ ช่องที่ตรงกับ scatter จะถั่วขึ้นเหรอวะ ผาง2วายอะถั่วมา กูดูไม่ทันอ่ะเมื่อกี้กูดูถั่วไม่ทันเว้ย อุ้ยครบเพลิงเต็มเลย ถั่วมันตรงกับอะไรวะผาง scatter ผางวายมาไม่มีถั่วไม่มีตัวคำนวณ ผาง นั่น ว่ามึงเกิดจากอะไรวะซูมเหรอวะถั่ว ผางโอ้ยโอ้ยโอ้ยบวกหมากระจายคูณ4วายชื่อโอ้โหไม่ติดสักตัวนึงแม่งคูณอุตส่าห์มาเยอะ3 scatter กูก็ดีใจอีกละ มีสักถั่วไหมไม่ติด2 scatter ผาง เปลี่ยนเป็นถั่วขยายช่องขึ้นมา ไม่มีต่อ กูว่าข้างในนั่นช่องยืดค้างไว้แน่นอนเลย เพื่อความหายคาใจไปดูข้างในกันก่อน750ไป4 scatter กี่หมุน10ได้ไหม12หมุนนะ น่าจะทัวร์น่าจะค้างอ่ะช่องน่าจะค้างหนึ่งอย่างละ ลองดูลองดูโอ้โหแม่งช่องใหญ่โตมาโหฬารเลยอ่ะคราวนี้ ปับมาแล้วปึ๊บเข้าไปโอ้โหคูณกระจายเลย ปับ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 คูณ12ไหลมาต่อโอ้โห13ไหลมาต่อคูณอีกหนึ่งนะนั่นเห็นอยู่ปาบมา14โอ้โหช่องกูดูไม่ทันแบบนี้ช่องลุงดูไม่ทันชัวร์เลยมันเยอะ มันเยอะอยู่ที่ว่ามันจะให้ดีกว่านะให้เท่าไหร่กูเอาหมดดีกว่านะ ช่องมันเยอะแยะดูไม่ทันนะตาลายนะ ปาบคำนวณมีไหมมาต่อมี2คูณเป็น6ปึ๊บ ลงมาเรื่อยๆแต่คูณไม่ค้างว่ะ คูณไม่ค้างว่ะ คูณ4มา เอ้ยยังไม่ติดผางเข้ามา มา ช่องเปิดเพิ่มขึ้นมา ปั๊บคูณ6มา ผางเข้ามา ผางเข้ามาคูณ8มากันต่อโอ้โหมาอีก2คูณ12ผางเข้ามาแม่ครบเพลิงไม่ติดนะถ้าครบเพลิงติด พอคูณกลับเสร็จมันกลับไปเท่าเดิมอ่ะแม่งน่าจะค้างไว้นะ สรุปที่ทายไว้ผิดไว้เป็ดแม่เป็ดไม่ติด มากันก่อนมีไหมมี1อันอุ้ยแต่ช่องเปิดเพิ่มขึ้นมา สรุปถั่วนี่มันสุ่มใช่ไหมวะ ถั่วมันน่าจะสุ่มนะว่าจะขยายช่องอ่ะ มากันต่อมีไหมถั่ว มันสุ่มเป็นระหว่างถั่วกับตัวคูณนะไอ้กรอบทองอ่ะ ถ้าดูไม่ผิดนะกรอบทองจะสุ่มว่ะ หนึ่งหมุนลูก แม่งคูณเหมือนจะมาดีนะดอกแรกแต่สุดท้ายมันก็จ่ายกากๆเหมือนเดิมว่ะ จ่ายกากๆเหมือนเดิมอ่ะซื้ออีกครั้งหนึ่งซื้ออีกครั้งหนึ่ง มาดูการจ่ายกากๆกันต่อ4 scatter 12นะ เหมือนจะมาดีอ่ะช่วงแรกแม่งเหมือนลักษณะ PG ทุกเกมเลยช่วงแรกเหมือนจะมาดี วาบมากันก่อนไม่มีโอ้ยมีคูณ2มาเป็น4สีเขียวมาต่อดอกนี้เป็นคูณหมดเลยไม่มีขยายช่องคูณ10แหมเป็ดปงอะไรไม่ติดเลยนะ ผ่าเข้ามาเป็นอะไรก่อนเป็นตัวคูณเพิ่มมา หัวใจมาต่อยังคูณ4อยู่ยัง ติดมาแต่สัญลักษณ์ตัวไม่แพงนะได้แต่ตัวถูกๆมา ผางมาโอ้โหคูณกระจายกูบอกเลยดอกนี้ ปับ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 คำนวณมาไหมโอ้โหยังติดมาอยู่โอ้โหแต่มัน ได้ตัวถูกว่ะแม่งตัวแพงๆติดมามั่งดิคูณ18แล้ว ผู้ชายเกือบติดไอตัวผู้ชายไปเกือบติดตัวพระเอกไป เอี้ยช่องพอเปิดเยอะๆกูดูไม่ทันจริงๆเว้ย ใจรักเว้ยใจรักไปกันต่อ ไปกันต่อเยี่ยกำไรเมื่อวาน 2,000 กูเอามานั่งปั่นเกมบ้านี่เกือบหมดแล้วนะตอนนี้ ปาบ ไม่ติด5หมุนลูก พระเอกจะมาแบบยงยั่วยั่วอยู่ได้ไม่ติดสักทีนะ ช่องมาเพิ่ม1คูณมา6มา ไม่ติดอุ้ยอยากได้พระเอกช่อง3ยังไม่ติดมึงดูดิ แม่งเหมือนจะดีเหมือนจะดีไม่สุด1หมุน ไอ้ยาเบ็ดหนึ่งแม่งเข้าพอเล่นขยับทุนสูงหน่อยมึงไม่มาเว้ย นี่เล่นแค่เบ็ด10เองยังจ่ายแบบนี้เลย ผาง หมดกันกูกำไรที่เอามาเมื่อคืน ทำท่าจะโดนเกมนี้นะประเดิม อ่ะขอเล่นเบ็ด50สัก30หมุนไปปิดเทอร์โบดีกว่าจะได้ดูกันทันจะได้ดูตัวกรอบทองหลักๆเลยนะ ยังไม่ติดหากันต่อลูก ปาบเข้าไป3 scatter พอช่องมันน้อยไอโอกาสที่จะคำนวณมันก็ลดลงตามไปด้วยนะข้างในดีหน่อยนะช่องแม่งกระจายเลยอ่ะ เอ้ยเป็ดมา ผางได้เป็นอะไรได้ตัวคูณมา แม่งคูณหนึ่งเบา ตัวคูณหนึ่งก็เอาไว้จังหวะนี้คูณสองมา ไม่มีไหมคูณสามมาเอาอีกดิ แม่นะเกือบติดยักษ์มานะช่องสองไม่มานะ ดอกนี้เป็นอะไรคูณกับช่องเพิ่ม คูณกับช่องเพิ่มมา แม่ดูมันดีกรอบทองอย่างเยอะเยี่ยไม่ลงสักตัวหนึ่ง สองตัวได้อะไรก็โอ้โหช่องอย่างเดียวเลย ช่องอย่างเดียวก็เอา252คูณ2มาวายเชื่อมมาต่อเอาดิช่องใหญ่โอ้โหเหี้ยช่องกูจะเยอะไปไหนแต่คำนวณไม่มีเหี้ยเสียของเปล่า535ไม้นี้ ปีมาอีก10หมุนน่ะ500กว่าแบบนี้ ปัง โอ้โหพี่ยักษ์มาตอนไม่มีคูณชิบหาย ไอตอนมีคูณพี่ยักษ์กูไม่มานะ ไปเล่นเอาทุนกลับมาดูที่ว่าจะได้ทุนกลับไหมถ้าไม่ได้ก็ประคับประคองไว้ก่อน ช่องขยายเพิ่มคูณมา1มา ไปต่อแม่ไม่ต่อ11หมุน วายอย่างเยอะมีตัวอะไรมั่ง2ตัวโอ้โหช่องเพิ่มอย่างเดียว ช่องเพิ่มอย่างเดียวมากันต่อเอาดิตัวคูณไม่มีว่ะแต่ว่า ตัวคูณหายตัวคูณหายคูณ1แม่ไม่มีคำนวณในชิบหาย โอ้โหมึงมาไม่สัมพันธ์กันเลยตัวคูณนะ ดูมันดิโอ้โห122ยังดีมีคำนวณมาตลอดเรื่อยๆอยู่นะแต่ว่า มาแล้ว เพิ่มมาช่อง มาต่อเอาดิไข่มาคูณ1หวายเชื่อมาดอกนี้สวย90คูณ2ไปกันต่อคูณ140ช่องเพิ่ม มากันต่อดอกนี้340หวายเชื่อมแม่งไม่ติดนะ2 scatter 6,000กลับมาให้ได้สัก 7,000 ดิ จะมีโอกาสถึง 7,000 กลับมาไหม ไปไหนๆก็เหลือ87นี่เราไปลองซื้อสักครั้งพอแล้วแล้วเดี๋ยวลุงจะไปดูข้อมูลจากในกลุ่มลักษณะตัวเกมก็ประมาณนี้แหละคำนวณจากซ้ายไปขวาจะเห็นว่ามันมีโอกาสแตกทุกไม้นะถ้าเกิดซื้อข้างในอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้คูณสะสมช่องไม่ได้ขยายค้างไว้นะก็คือทุกไม้มีความหมายสไตล์นี้เวลาซื้อทุกไม้มีความหมาย อ่ะมาขอสัก5 scatter ที่จะได้ผลจาก12แม่งเอ้ย12พอดี กำไรเมื่อวาน 2,000 ลุงมาลองเกมใหม่จะหมดละ มาลองดูไม้นี้เผื่ออาจจะได้กลับมาก็ได้ ปั๊บช่องแม่งอย่างเยอะอ่ะช่วงแรกโอ้โห คูณกระจายเลย คูณกระจายช่องก็กระจายเว้ยผางคูณ10คำนวณ ยังติดมาอยู่คูณมาต่อเว้ย แม่นะไม่เพิ่มนะเหมือนจะดีอ่ะช่วงแรกทุกทีเลย ผางดอกนี้โอ้โหมาเต็มเลยขึ้นอย่างเดียวเลยคูณไปไหนหมด คูณไปไหนหมดแม่งเอ้ยมาแล้วตัวคูณกูสีเขียวไม่ติด คูณมาแล้วก็หายกลับไปเริ่มกันใหม่ ยัง8หมุน เฮ้ยโอ้โหเหมือนจะติดตัวดีๆไอ้ยาเงียบกึบกึบเงียบกึบกึบ ซื้อครั้งที่3นี่ยังไม่ชนะเลยคูณมากระจายเลย คูณมากระจายตัวถูกๆนั่นตัวยักษ์แถว2มา แม่ยักษ์ไม่ลงมาแถว2เว้ย ถ้ายักษ์ลงแถว2นี่บันเทิงกว่านี้อีกนะ378ดุเดือดหน้าขู่อย่างเดียวเยี่ยแต่ไม่ยอมลงมานะมึงนะ639มาไหมคำนวณไม่ติด2หมุนสุดท้าย ยังไม่รอดเลยซื้อ3ครั้งสุดท้าย ซื้อ3ครั้งไม่รอดทั้ง3ครั้งนะจาก บวกกำไรมา 2,000 นะตอนนี้กำไรจาก 2,000 เอามาซื้อค่าเสียเวลาค่าดูเกมใหม่เขาไป 1,300 นะ 1,200 อ่ะ หายไปนะ 1,200 บาทเดี๋ยวไปรอเล่นหรือว่าขอไปศึกษาข้อมูลเพิ่มก่อนแล้วกันดูว่าลักษณะตัวเกมเป็นแบบไหนเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกนะอ่ะใครถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยแล้วกันนะโอเคไปละเดี๋ยวเจอกันอีกลูก